มัน
สวัสดีครับ
ให้ Black Box เนี่ย
ผมเอจากบริษัท Globe Tech นะครับ
พี่ต้อง ถอด ตั้งแล้วก็ถอด
วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องในส่วนของตัว solution ใหม่ที่จะมาช่วยในเรื่องของระบบ logistic ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
แต่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนคันหรือวันนี้รถคันนี้เสีย พี่ก็ไม่ต้องถอดเลยพี่ก็ถือแค่แอป
นะครับ ปัจจุบัน
ใหม่ได้เลยคือมันเป็นตัวบอก
เรามีในส่วนของตัว จี พี เอส Black Box ที่เอาไว้ติดตามรถยนต์
มันไม่ได้เป็นตัวบอกรถ
เพื่อดูว่ารถอยู่ที่ไหน
มันก็เลย
ความเร็วเป็นเท่าไหร่หรือสถานะทั่วไป
พี่ไม่ต้องไปซื้ออะไรเครื่องไม่ต้องเสียค่าย้าย เครื่องย้ายอะไร
แต่ในปัจจุบันเนี่ยครับ Globe Tech ได้มีการพัฒนานวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่านวัตกรรม Dispatcher
ถูกไหมครับไม่ต้องถ้าเกิดจี พี เอส มัน on แล้วเนี่ยมาแล้ว เกิด กลับมาสองชั่วโมง
คือเราจะยกตัวกล่องจีพีเอส
การที่กลับไปส่งแต่ว่า
นะครับมาให้อยู่ในส่วนของมือถือเลย
ข้อมูล แต่อย่างนี้
โดยข้อดีของมันก็คือมันสามารถทำการวางแผนเส้นทางเดินรถได้
เสียอยู่แล้ว ยังไงมันก็เบิก เออ
นะครับว่าสมมติกรณีเรามีงานที่ต้องไป
ใช่
หนึ่งร้อย ที่เรามีรถอยู่ สิบคันเนี่ย
แต่ว่ารถมอ
เราจะทำยังไงให้เราสามารถจัดการรถ
ถ้ารถยนต์น่ะก็เขียนว่าที่ที่เกิดเหตุได้เลย
สิบคันของเราเนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ถูกไหมครับแต่ถ้ามอไซค์ยังไงก็เร็วกว่ารถยนต์
ผ่านฟังก์ชันง่ายๆของเราเลย นะครับแล้วก็ยังมีฟังก์ชันเช่นการเช็คอินเช็คเอาท์นะครับเช็คอินเพื่อเข้าจุดเก็บพิกัดกลับมาว่าเราเข้าถึงกี่โมงเช็คเอาท์เก็บหลักฐานออกมาว่าเนี่ยเราเข้าไปถึงตรงนั้นแล้วหลักฐานที่เราส่งเสร็จแล้วอ่ะคืออะไรนะครับเสร็จปุ๊บก็มีกดสถานะเปลี่ยนได้เรื่อยๆ
ยังไงคุณครึ่งวันคุณก็กลับมาแน่นอน ใช่ไหมครับครึ่งวันก็กลับมาแล้วก็คุณแค่บอกจังหวัด ใช่
ตามที่แต่
แต่ตอนนี้ ตัวนี้
driver แต่ละท่านนะครับที่ไปทำงานเนี่ยจะเก็บข้อมูลกลับมานะครับโดยหลังบ้านก็จะสามารถดูได้ว่ารถอยู่ไหนทำอะไรอยู่ แล้วก็status นะครับในพื้นที่ตรงนั้นอ่ะเป็นอะไรบ้าง เช่น on the way finish หรือกำลังโหลดของลงอยู่
เพราะเราจะต้องเก็บซิมการ์ด
Dispatcher เราเนี่ยครับจะช่วยให้การขนส่งของคุณง่ายขึ้นครับ
แต่เนื่องจากของพี่